สิ่งที่ต้องทำก่อนบินเลยก็คือ calibrate compass หรือว่า calibrate เข็มทิศ วิธีก็คือกดที่ด้านบนครับคำว่า ready to go กดเข้าไปหาคำว่า compass แล้วก็กด calibrate ครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์โอเคให้กด เดี๋ยวเรามาดูที่ไฟ Mavic Pro ก่อน ก่อนที่จะกดคำว่าโอเค calibrate compass ครับ ไฟด้านหลังจะเป็นสีเขียวกระพริบ หลังจากที่กดโอเคเรียบร้อยแล้ว ไฟด้านหลังจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับ หลังจากที่ไฟเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้ว ให้ทำการหมุนตั้ง dji Mavic Pro ให้ตรงก่อน แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาหนึ่งรอบ อันนี้ทำการหมุนทวนเข็มนาฬิกาหนึ่งรอบ พอเวลาหมุนทวนเข็มครบหนึ่งรอบสังเกตที่ไฟด้านหลังครับ จากสีเหลืองเปลี่ยนเป็นสีเขียว พอเวลาไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็จะเหลือหนึ่งอีกหนึ่งขั้นตอนที่ต้องทำก็คือคว่ำตัวลำลงครับ หลังจากคว่ำตัวลำลงให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาอีกหนึ่งรอบ หลังจากที่หมุนครบหนึ่งรอบแล้วไฟสีเขียวจะเปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวกระพริบ แปลว่าสำเร็จแล้ว calibrate เรียบร้อย อันนี้ก็พร้อมบินแล้ว